โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke ครับ วันนี้ เรามาอยู่กันใน Pokemon Unite นะครับ หลายคนอาจจะ พอทราบมานะครับว่าผมนะครับเป็นคนที่ชอบเล่นพูคลินมากๆนะครับ แล้วก็ ล่าสุดนะครับมีการปรับ patch อะไรเพิ่มเติมขึ้นมานะครับทำให้เจ้าพูคลินเนี่ยมันเก่งน้อยลงนะครับ ถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหมเล่นได้ครับเห็นนี้คือ ผมจะมาอธิบายให้ฟังว่าพูคุริน patch 1.2.1.3 เนี่ย หรือว่า patch mobile เนี่ย อ่ะ มันเล่นยังไงนะครับ แล้วก็ทำอะไรบ้างนะครับ หน้าที่เป็นยังไงนะครับ อ่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่าตัวโปเกมอนนะครับ เท้าความก่อนละกันนะครับว่าโปเกมอนตัวนี้ทำอะไรได้บ้างเนาะ อยู่ไหนวะอ่ะ โอเค ทีนี้ ผมแนะนำ item นะครับ 3 อย่างนะครับ Buddy Barrier Buddy Barrier เนี่ยจะเป็น item ที่เราสามารถใช้ ulti นะครับ แล้วเพื่อนรอบๆตัวจะได้เลือดนะครับ เป็น shield เป็นโล่นะครับ 40%นะครับ ในเลเวล 30 นะครับ แล้วก็ Focus Band เนี่ย เวลาโดนตีเนี่ย มันถ้าเลือดต่ำนะครับ เลือดแบบว่าน้อยเนี่ย เลือดมันจะเด้งขึ้นมานะครับ 14%เป็นเวลา 3 วินะครับ แล้วก็ Scores Shield ก็ เนี่ยครับ จะได้โล่นะครับ 10%นะครับ เมื่อเรากำลังทำการ dunk ห่วงนะครับ อ่ะ เอาล่ะ ทีนี้ เรามาดูกันต่อว่า skill อยู่ไหน skill อยู่ไหน ครับนะ skill มันอยู่ไหน โอ้ย อ่ะทำไมหาไม่เจอแป๊บนึง Progression อ่ะ นี่ไง move โอเค skill แรกครับ ที่เราจะมีนะครับ Prowl Defensive Curl นะครับ ก็ Prowl ก็ตบ 2 ที แปะๆนะครับ ส่วน Defensive Curl ก็กลิ้งไม่ทำ damage นะครับ แต่ จะเป็นตัวที่ เอาไว้ หนีนะครับ เพราะฉะนั้นอัพ Prowl มาก่อน Defensive Curl ก็เดี๋ยวพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะมีสอน นะครับ เดี๋ยวผมจะมีสอนตอนในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าอัพอะไรบ้างนะครับ อ่ะโอเค Roll Out กับ Sing นะครับ ตอนนี้ Roll Out เนี่ยถามว่า Roll Out ดีไหมดี แต่ใช้ยากนะครับ ผมอยากให้ทุกคนที่เข้ามานะครับ ตระหนักว่าถ้ายัง ไม่รู้ว่า กลิ้งตรงไหนแล้วชิ่งยังไง อย่าเพิ่งเล่น Roll Out ครับ ไม่งั้น position คุณจะเสียนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้กับมือใหม่นะครับ แนะนำให้เป็น Sing ครับ Sing เนี่ยก็คือเวลาเราวิ่งเข้าไปเนี่ย มันจะมีชาร์จตัวโน้ตนะครับ จะมีชาร์จตัวโน้ตอะวิ่งเข้าไปแล้วคือจะทำให้ศัตรูหลับนั่นเองนะครับ cooldown ก็เท่ากันครับ ก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ แนะนำให้อัพซิงไปนะครับ เพราะว่าซิงใช้ง่ายกว่า แล้วก็วิ่งเร็วด้วยนะครับ โอเค ต่อไป เป็น Double Slap กับ Dazzling Gleam นะครับ ถามว่า 2 ตัวนี้มีอะไร แตกต่างกันนะครับ ผมต้องบอกเลยว่า ถ้าให้ผมแนะนำนะ ผมแนะนำเป็น Dazzling Gleam มากกว่าครับ เพราะว่า Dazzling Gleam เนี่ย มันจะทำให้ศัตรูเนี่ยโดนลด movement speed ลงมา เห็นไหม คือมันจะทำให้ศัตรูโดนลด movement speed ลงมา และ ทำให้ศัตรูแบบว่า ยังไงอะแบบโดน จับได้ง่าย โดนเพื่อนเราจับได้ง่ายขึ้นนะครับ กลับกันครับ Double Slap เอาไว้ทำอะไร ส่วนตัวผมนะครับ Double Slap เนี่ยเอาไว้แก้ Safeguard ของ Blissey นะครับ ถ้าทีมฝั่งตรงข้ามมี Blissey นะครับ แล้วเขามี Safeguard ผมก็แนะนำให้อัพ Double Slap นะครับ เพราะข้อเสียของ Dazzling Gleam คือการยืนอยู่เฉยๆ แล้วก็ไล่นะครับ จะมีเวลา ใช้ท่าของมัน ผิดกับ Double Slap คือ damage ออกเลยนะครับ ประมาณนี้ โอเค ต่อไปอยู่ใน move level 8 นะครับ ก็ เป็น ก็แค่กัน CC เอาง่ายๆคือ ทำให้ศัตรูทำให้เพื่อนอ่ะไม่โดนพวกแบบท่าแบบพวกขัดอะไรเงี้ย พวกแบบว่า knock up พวกจับพวกอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ได้โล่ด้วยโหคือดีมากนะครับ เอาไปเล่นคู่กับ Buddy Barrier นั่นเองนะครับ อ่ะส่วนวิธีการเล่นเนี่ย ผมได้เตรียมไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแหละนะครับ แต่นะครับผมต้องขอเตือนอย่างหนึ่งนะครับว่า สิ่งที่ผมจะอธิบายในคลิปต่อไปเนี่ยคือ เป็นวิธีเล่น ของผมเองนะครับ และผมไม่แนะนำว่า ทุกคนจะต้องเล่นตามผม นะครับ อันนี้คือผมแค่มาแชร์ให้ฟังว่าวิธีการเล่นของผมเนี่ยเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะงั้นก็ไปดูในคลิปกันเลย เอาละมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ครับผมเล่นเป็นพูคุลินใช่ไหม ผมก็จะอัพพาวขึ้นมาก่อนครับ แล้วก็ พยายามถ้าเหมือนปกติครับ เริ่มเกมมาก็ วิ่งไปปกติครับ ก็จะมีคนมาช่วยคนหนึ่งนะครับ คนนี้ก็เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ เพราะฉะนั้นคือเราก็หนึ่งแหละ คือพยายามเอา มอนให้ได้มากที่สุดนะครับ อย่าลืมครับว่าตอนนี้เราเป็น พูคุลินนะครับ ต้องรีบเป็นพูคุลินนะครับ เพราะว่า ในความคิดผมคือ power spike สำคัญมากๆนะครับ ยังไงก็สำคัญอยู่ดี patch นี้ครับ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เห็นไหมสังเกตไหมว่า ฝั่งของเรานะ่ะก็จะได้มอน เนี่ยครับ อ่ะผมให้ดูช็อตเมื่อกี้ครับ คือสิ่งที่ พูคุริน patch เก่าทำได้และ patch ใหม่ทำไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเขาจะ ไม่มี damage นะครับ damage น้อยมากนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้ยืน fight ได้ ค่อนข้างน้อยนะครับ ค่อนข้าง ต้องรีบออกมานะครับ ก็ต้องรีบมาเก็บ เบอร์รี่นะฮะ ก็โดนแย่งไปนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ คือ เกมมันยังไม่จบ <laughs> มันเพิ่งเริ่มนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะเสียเปรียบแค่ไหนก็ตาม ผมจะพยายามดันขึ้นมา เพราะว่าผมให้ความสำคัญว่าถ้าสมมติว่าเรานะครับมา แย่งของเขาเนี่ย เราไม่มีอะไรจะเสียเลย เสียเวลาไหมเสียครับ แต่สิ่งที่เขาจะรู้สึกคือเขาจะรู้สึกกดดัน ในสิ่งที่เราทำนะครับ สมมติว่าเรา ไม่ได้มอนตรงนี้นะครับ มันง่ายมากครับ เราก็แค่กลับไป เห็นตรงเมาส์ผมใช่ไหม เราก็แค่กลับไปฟาร์มทาบุเนะล่างนะครับ ผมจะให้ความสำคัญกับทาบุเนะล่างเนี่ย เป็นตัวสุดท้ายนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตรงนี้มันเป็น safe farm ของเรา เป็นจุดที่เราสามารถฟาร์มได้ ตอนนี้ครับ ถ้าสมมติว่าเราได้ <coughs> ทาบุเนะตัวนี้ใช่ไหม เรามี2 option 1 กลับไปฟาร์มทาบุเนะอีกตัวหนึ่งให้เลเวล4หรือ 2 ถ้าได้ตัวนี้EXP มันจะอยู่ประมาณนี้นะครับ น่าจะอยู่ประมาณ 75% ถึง 80% นะครับ เราก็แค่มา dunk ตรงนี้แล้วเราก็จะเปลี่ยนร่าง นะครับ อ่ะ มาดูกันว่าผมจะทำยังไง เนี่ย อันนี้เมื่อเราไม่ได้เห็นไหม อ่ะ เราก็ยังตามต่อ เพราะว่าเราคิดว่าเราฆ่าได้ แต่เจ้ากรรม <laughs> เขาไปเก็บของ เขาไปเก็บเบอร์รี่ เนี่ย ผมก็เลยเลือกที่จะ dunk แทน เห็นไหมกลิ้งกลับมา เมื่อกี้ถ้าสมมติว่าเราได้ทาบุเนะเมื่อกี้ อย่างที่ผมบอกครับว่าเราจะสามารถเปลี่ยนร่างได้ ในเมื่อเราเปลี่ยนร่างไม่ได้ อ่ะ พอดีว่าเพิ่งเกิดพอดี เราก็ต้องมาตรงนี้เก็บผึ้งต่อ นี่ให้ดูช็อตต่อช็อตครับว่าสิ่งที่ผมทำอะไรนะครับ แต่ก็โอ้ยอันนี้คือบอกเลยว่าเมื่อกี้ <laughs> จอยผมมีปัญหาแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้ผมตบผิดด้านไปนะครับ แต่เมื่อกี้คือมันเป็นที่ ไม่รู้ว่าเป็น human หรือว่าเป็นที่ hardware error แต่ก็ไม่เป็นไร คือทีเนี้ย ปัญหาต่อไปคืออะไรรู้ไหม เราไม่มีเลือด เราไม่มีเลือด เขาพยายามเอาผึ้งนะครับ อันนี้คือมาดูว่าผมจะทำยังไงต่อไป อ่ะ ผมอัพซิงมา เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้ roll out ไป ถูกต้องไหม มันเลย เอ้ย ไม่ใช่ defensive curl สิ โอเค ตอนนี้ เขาพยายามที่จะมา dunk ของเรา จริงๆอ่ะ คือเราควรปล่อยไหม ก็ปล่อยก็ได้ เพราะว่าเขา ไม่ได้ทำให้โกเราแตก อีกอย่างนึงคือแบบยังเหลือเยอะมาก แต่คือสิ่งที่ผมทำคือผมไล่ไป เพราะว่าเนี่ยครับเพื่อนผมมาแล้ว นี่ดันต่อ ทีเนี้ยเราก็จะได้ แต้มคืนมาเยอะมากนะครับ เพราะว่าป่าเรามาช่วยแล้ว ก็เก็บเบอร์รี่ ถ้าเลือดน้อยก็เก็บได้ครับ เก็บไปเลยครับ แล้วก็อย่าลืมครับ เวลาที่ dunk เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมมาทำลายป่าตรงนี้ของเขา แล้วก็ตรงนี้นะครับ นี่ให้ดูครับ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กทีนี้เมื่อกี้ตัวป่าเขาลงมาช่วย แต่คือตัวป่าเขาไม่ไล่ในเมื่อไม่ไล่เนี่ยกลับมาเห็นไหม ฟาร์มต่อเห็นไหมครับว่าทาบุเนะตัวนี้ยังอยู่ อย่างที่ผมบอกว่าผมให้ความสำคัญกับทาบุเนะตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะครับ ก็ดูเวลาครับว่าตอนนี้ยัง7นาที44นะครับ อ่ะก็ไม่เป็นไร เดินต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่ะเห็นไหม step มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับ ก็จะวนจากทาบุเนะตัวบนใช่ไหมมาของเขา2ตัว กลับมาตัวนี้ทาบุเนะตรงนี้แล้วก็ค่อยมาตัวล่าง ถึงไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่า ที่ผมไม่ให้ความสำคัญ เลยว่าให้ความสำคัญท้ายสุด เพราะว่าผมรู้สึกว่าตัวเนี้ย กว่าจะมาถึงตัวเนี้ยผมเลเวล4แล้ว ผมเปลี่ยนเป็นพูลินแล้ว ผมไม่ต้องการอะไรละ แค่นั้นเองนะครับ คือไม่ได้ก็ไม่เป็นไร อย่าไปซีเรียสครับ อ่ะ โอเค ทีนี้ ตอนนี้เพิ่งเกิดแล้ว สังเกตไหมครับ ผม จะให้ดูครับว่าสิ่งที่ผมคิดคืออะไร อ่ะ ตอนนี้ผมเห็นว่า พูคุรินเขาเลือดต่ำนะครับ และผมเลือดเต็มแถมมี shield นะครับ และ ตัวป่าผมกำลังวิ่งลงมา ผึ้งกำลังเกิด นั่นหมายความว่าสิ่งที่ฝั่งตรงข้ามเขาทำก็คือเขาจะพยายามเคลียร์ผึ้งให้เร็วที่สุด ก่อนแอปโซจะลงมา นั่นเองนะครับ ทีนี้ครับผมก็แค่เข้าไปเมื่อถึงแม้ว่าแอปโซเขาจะมาก่อน คือผมรู้แน่ ๆ ว่ายังไง แอปโซตัวเนี้ยไม่มีทางฆ่าผมได้ เพราะอะไร เพราะว่าเลเวลเราก็เท่า ๆกันนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ ทางของคาบิกอนเนี่ยเขาใช้ tackle ไปแล้ว นะครับพูคุลินมีแค่หลับ นะครับ และผมก็ไล่หลับไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น 2 ตัวเนี้ย ไม่มีทางฆ่าผมได้แน่นอนนะครับ เว้นแต่จากคาบิกอนจะมี tackle แล้วเอามา tackle ผม เพื่อขัดจังหวะตอนที่ผมจะหนีนั่นเอง แต่เมื่อผมมี information ขนาดนี้ผมมีข้อมูลขนาดนี้แหละ เพราะฉะนั้นผมก็ไม่ต้องกลัว ผมก็แค่ไล่เข้าไป รอให้แอปโซมาปิด job อย่างนี้ นี่ ประมาณนี้ครับ สังเกตไหมครับว่า position ของผมนะคือจะอยู่ระหว่าง ผมจะอยู่ระหว่างแนวหน้าผมนะครับ ผมจะอยู่ระหว่างแนวหน้า เอ้ยไม่ใช่ แนวหลังผมสิไม่ใช่แนวหน้า เนี่ย ก็คือเราจะรู้ว่า โอเค ตรงนี้ hitbox นะครับ จุดตรงนี้ สามารถทำให้คิวคอนของเราเนี่ยตีฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ผมก็แค่ต้องมาอยู่ตรงที่ระหว่างที่เขาจะมาตีคิวคอนกับ ของเรา กับศัตรูนะครับ นั่นเอง เมื่อ ในสถานการณ์จริงคือ เขาอาจจะวิ่งเข้ามาแล้วมาสวนคิวคอนของผมได้ แต่ไม่เป็นไร มันก็ยังติดผมอยู่ดีนะครับ และซิงผมก็ จะมาแล้ว โอเค ดูต่อครับ ทีนี้ครับ สิ่งที่ผมจะทำคือผมจะซิงเข้าไปใช่ไหมซิงเข้าไปทำไมครับหนึ่งครับ สร้าง space ให้กับคิวคอน เพราะว่าคนที่ ตอนนี้2ตัว damage 2ตัวของเราคือคิวคอน และแอปโซถูกต้องไหมทีเนี้ยแอปโซเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปนะครับสิ่งที่เราจะกันคืออย่างที่บอกกันคิวคอน อ่ะผมก็เลย sync เข้าไปพอผม sync เข้าไปปุ๊บเนี่ยเห็นปะโซนตรงเนี้ยคือคิวคอนตีฟรีมีแค่บ่อพิษที่คิวคอนต้องหลบแค่นั้นเอง อ่ะ ผมก็แค่ทำลาย ฝั่งตรงข้ามอ่ะนี่แท้งของเขา เนี่ยครับคิวคอนตีฟรีเห็นไหมนี่คือหน้าที่ของพูคุรินครับคือเราจะต้องค้ำไฟให้ได้นะครับพยายามค้ำไฟให้ได้นั่นเอง นี่ ก็ประมาณนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปบวกกับฝ่ายตรงข้ามเพราะว่าอย่างที่บอกครับว่าคิวคอน patch นี้ไม่ใช่คูคูลิน patch นี้คือไม่มี damage นะครับ damage น้อยนะครับเพราะฉะนั้นคือ เราเป็นประมาณว่าเป็น meat shield นะครับเป็นโล่ให้เพื่อนนะ ก็ประมาณนี้ครับ อ่ะทีนี้ ไปดูช็อตต่อไป ตรงไหน อ๋ออันนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่ไป dunk ถ้ามีโอกาส นะครับถามว่าทำไมถึงไป dunk อ่ะผมให้ทายทำไมผมถึงเลือกที่จะมา dunk ทำไมผมเลือกที่จะไม่เข้าไปเดดนาว เพราะว่าอะไรครับ3ตัวอยู่ตรงนี้ครับคือจริงๆอ่ะ มันต้องคุยกับเพื่อนนะครับ ช็อตนี้คือต้องคุยกับเพื่อนครับต้องนะครับ คือถ้าเพื่อนเรามั่นใจว่าเขาตีได้นะครับ เราถึงทำนะครับอย่าทำแบบนี้นะครับอันนี้คือผมไม่แนะนำนะให้ไปเล่นคนเดียวแล้วมาทำแบบนี้คือผมไม่เห็นด้วยครับอันนี้คือผมคุยกับเพื่อนแล้วว่าผมจะมา dunk นะและเพื่อนเขามั่นใจว่าเขาขโมยได้ว่าเขาเอาเดดนาวได้ นี่ครับผมวิ่งเข้ามาตรงนี้ เห็นไหม จริงๆอ่ะ เมื่อกี้ผมวิ่งเข้ามา เนี่ยผมรู้แล้วว่า สองตัวเนี้ยเขาจะวิ่งกลับมาตรง จาก ทางด้านเดดนาวเนี่ยขึ้นไปบ้านเขาผมก็แค่วิ่งมาซ้อนตรงนี้และผมเลือกที่จะไม่กลับฐานเห็นไหมครับและก็ทำให้เพื่อนน่ะ สามารถฆ่าทั้งหมดนี้ได้ เก็ตไหม เนี่ยแหละคือ บางครั้งไม่จำเป็นต้องอยู่แนวหน้าก็ได้ครับหาจังหวะคอยประกบหรือว่าหาจังหวะคอยซ้อนไฟก็ได้อย่างนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเหมือนกันครับ อ่ะเราไปดูต่อ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะผมวิ่งเข้ามาตรงนี้ จริงๆไม่มีอะไรมากครับแค่พยายามป่วนๆครับเอาหน้าเข้ามาเสนอคือแบบให้คนอื่นแบบว่าให้ฝั่งตรงข้ามรู้สึกกดดันว่า เรายังอยู่ตรงนี้นะคือจะปล่อยเราจริงๆเหรออะไรประมาณเนี้ย ส่วน ulti นี่ก็ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่คือถ้าก็แค่แบบอยากจะมา dunk หรือว่าอยากจะใช้ก็ใช้ไปครับเพราะว่าตอนนี้ เนี่ยไล่มาไล่เพื่อนก็ได้นะครับจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้ครับมีค่าเท่ากันครับ แค่อยากใช้เฉยตอนนั้น <laughs> โอเคมีอะไรอีกไหม เนี่ยอย่าลืมครับว่า เนี่ยให้ดูผมจะให้ดู position ผม อันนี้คือ position ที่ผมเล่นนะครับ คือผมจะพยายามดูคิวคอนนะครับ เพราะว่าตอนนี้คือผมเอาคิวคอนเป็นหลักนะครับ คิวคอนก็คือเขาก็จะอยู่ เดี๋ยวเมาส์หายโอเคคิวคอนก็คือจะอยู่ตรงเนี้ยตลอดอยู่กับผมตลอด แล้วผมก็จะอยู่กับคิวคอนตลอดเห็นไหมครับ ผมให้ดูอีกทีหนึ่งนี่คิวคอนอยู่ตรงนี้ ผมอยู่ตรงกลาง นี่ผมก็จะทำ space ให้กับคิวคอนตีเห็นไหมครับ ผมก็จะวิ่งตามคิวคอนและคิวคอนก็จะคอย cover ผม ส่วนวาตาชิรากะนี่ก็ เขาก็ทำหน้าที่เขาไปนะครับ แล้วก็จะไม่ยุ่งกับเขาอยู่แล้ว วิ่งกลับมาปึ๊บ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  โอเค ถ้าไม่มีอะไรก็เนี่ยครับ เก็บ ไปเก็บนู่นเก็บนี่ เก็บซะ ตรงนี้ไม่มีเก็บ โอเค เต่าจะเกิดแล้ว สังเกตไหมครับว่าเต่าจะเกิด สิ่งที่ผมจะทำครับผมจะมาอยู่ตรงนี้ ผมจะมาอยู่พุ่มนี้เท่านั้น อันนี้คือหน้าที่ของผม หน้าที่ของพูคุรินของผมนะครับ ผมจะมาอยู่พุ่มนี้ เพราะอะไร เพราะว่าเขามี ฟูจิกิโซกับ คาปิกอนแอปโซกำลังวิ่งมานะครับ มันจะทำให้เพื่อนที่กำลังจะไปสตาร์ทเต่าอ่ะ คือเขาจะ ทำได้ง่ายขึ้น เอาได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้ามีคนคอยคุม เห็นไหม ผมจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย ผมวิ่งเข้าไปแล้ว ในเมื่อเขาไม่มาเราก็เปิดรีบฆ่า พอเข้ามาปุ๊บ นี่ ก็คือเราต้องสู้แล้วอ่ะ คือถ้าปกติคือเราต้องอยู่ตรงนั้นถูกต้องไหม ทีเนี้ยผมสามารถ ulti ได้ และผมจะ ulti เห็นไหม นี่ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าอะไรทำไมผมถึง ulti ให้ตอบ 3 คะแนน ติ๊กตอก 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 โอเค อ่ะ 1ครับ เขามี Sludge Bomb วางอยู่บนพื้น ลดเกราะ ลดเวท 2ครับ พูคุรินซิงเข้ามา 3ครับ เขามี Heavy Slam นะครับ เมื่อ element ในการแย่งเต่าของเขาเนี่ยคือ damage คือ CC ที่แบบว่าคอยขัดขวางให้พวกเราไม่สามารถตีได้ปกติ หรือว่า condition ในการแย่งของเราไม่ปกติ เพราะฉะนั้นคือเราต้องสร้าง เราต้องลบข้อด้อยตรงนี้ ให้กับเพื่อนนะครับ นี่ผมก็แค่ ulti เห็นปะเนี่ยปกติแล้วอ่ะถ้าเราไม่ ulti เมื่อกี้นะครับ มันก็จะเป็นตรงที่ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ฟูโนวา Heavy Slam มาโดน ทั้งเต่า ทั้งผมและทั้งคิวคอนนะครับ และเมื่อกี้ครับตัวที่ last เต่าได้ก็คือคิวคอนนั่นเอง get ไหม ในเมื่อผม ulti เนี่ย ulti ผมจะเป็น ทำให้ไม่โดน CC ทำให้ไม่โดน skill ขัดขวางนั่นเอง นี่ทีเนี้ยก็เลยทำให้เขา ก็เลยทำให้พวกเราได้เปรียบนะครับ ก็เลยทำให้เขาเสียกระบวน ประมาณนี้ นี่ให้ดู จะบอกว่าโชคดีก็ได้ครับ จะบอกว่า กะไว้ก็ไม่รู้สิอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณ <laughs> แต่คืออันนั้นคือผมแค่เล่าไอเดียให้ฟังว่ามันควรเป็นอย่างนี้เนี่ยครับ ในเมื่อ เนี่ยเห็นว่าผมโดนตี แต่คือสังเกตไหมครับว่า position ของผมเนี่ยคือยังอยู่กับคิวคอนตลอด ยังอยู่กับคิวคอนตลอดเห็นไหมผมจะไม่ทิ้งคิวคอนเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราสามารถช่วยเขาได้และเขาก็สามารถช่วยเราได้นะครับนี่อย่างนี้ ให้ดู เนี่ยครับพยายามดูเพื่อนพยายามดูเพื่อนไว้ครับ พยายามดูเพื่อนไว้ โอเคในเมื่อถ้าเนี่ยเห็นไหม เมื่อกี้เห็นไหมครับ เมื่อกี้คือเนี่ยเรารู้ว่ายังไงลูคาริโอเราตายอยู่แล้ว นะครับไม่จำเป็นต้องวิ่ง safe เพราะว่าอะไรถึงแม้เราวิ่งเข้าไปเนี่ย3วิของเราเนี่ยวิ่งเข้าไปเนี่ย1 2 3เนี่ยคือยังไงลูคาริโอตายก่อนแน่ๆและ ลูคาริโอไม่สามารถหนีออกมาได้และนะครับศพต่อไปก็จะเป็นเรานะครับผมจึงเลือกหนีออกมา อย่างนี้ นี่เห็นไหม เราก็ดูครับว่าเอ้ยเนี่ยเพื่อนไม่อยู่แล้ว damage ไม่อยู่แล้วกลับ แค่นั้นเองวิธีการเล่นก็จะประมาณนี้ ให้ดู ดูไปเรื่อยๆครับว่า สิ่งที่ผมทำนะครับหรือว่า position ที่ผมยืนเนี่ยมันจะเป็นยังไง นี่ครับเห็นปะ สังเกตไหมครับว่าผมจะยืนอยู่หน้าคิวคอนตลอด นะครับอันนี้คือย้ำนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นพูคุลินนะครับ นี่ ให้ดูอย่างนี้เห็นไหมค้ำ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 เห็นไหม เห็นไหม get ไหม เนี่ยการยืนสำคัญที่สุดครับ position อันนี้คือผมบอกเลยนะครับว่าโอเคมันอาจจะ วันแรกหรือว่าครั้งแรกที่เล่นเนี่ยมันอาจจะไม่ไปขนาดนี้ครับแน่นอนครับมันต้องอาศัยความ เข้าใจในตัวละครของเรา อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ การเล่นพูคุลิน patch นี้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบนะครับถ้าสมมุติว่าถูกใจอะไรไงก็เดี๋ยวผมจะเอาคลิปอะไรแบบนี้มาเปิดแล้วก็มา แชร์เรียกว่าแชร์ดีกว่ามาแชร์ให้ฟังว่าสิ่งที่ผมทำและสิ่งที่ผมคิดมันเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมว่า อาจจะมีเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบว่าสงสัยว่าเอ้ย เรา เล่นยังไงเราทำยังไงนะครับอันนี้ก็ผมก็จะพยายามเอาอะไรมาสอน <laughs> เยอะๆนะครับแต่คือผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ใช่ผู้เล่น พูคุลินอันดับหนึ่งของโลกไม่ใช่อันนี้คือผมแค่เอามาแชร์ให้ฟังว่าสิ่งที่ผมทำเป็นไงส่วนเพื่อนๆจะเล่นยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับเอาไว้มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย